รอแป๊บนะอัลเบิร์ต เดี๋ยวเขากลับมา ทุกการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นที่จุดเล็กๆ
เธอ ที่แคมป์มีน้ำแข็งปะ
ไม่ต้องห่วง เอาไปทุกอย่าง
น้ำแข็งกำลังละลาย หมีขั้วโลกมีแนวโน้มที่จะสูญพันธุ์ เนื่องจากอากาศโลกที่ร้อนขึ้น เพราะการบรรทุกน้ำหนักเกินความจำเป็น ทำให้รถเผาผลาญเชื้อเพลิงมากขึ้น พี่ไม่ร้อนแต่อนาคตหนูเดือดร้อน ถ้าพี่จอดรถสตาร์ททิ้งไว้ สิบ นาที เพิ่มการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากถึง สี่ร้อยห้าสิบสี่ กรัม
ก็มันร้อนอะ
แต่พี่กำลังทำร้ายตัวเองและคนที่อยู่ข้างนอกโดยไม่รู้ตัว แคร์กว่าเดิมแค่ไม่เพิ่มคาร์บอน
รถมันเก่าอ่ะ ไม่ได้อยากให้มีควันหรอก
ยิ่งรถเก่า ยิ่งปล่อยควันที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจก ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของมลพิษทางอากาศ
ยากอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ต้องทำไงอ่ะ
และทั้งหมดนี้คือจุดเปลี่ยนเล็กๆ
บรรทุกน้ำหนักเท่าที่จำเป็นนะพี่ จอดในที่ร่มลดกระจกลง เปลี่ยนมาใช้รถ Grab อี วี
Grab ขอเป็นส่วนช่วยให้พาร์ทเนอร์คนขับเข้าถึงรถ อี วี ได้ง่ายขึ้น ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายรายวัน ช่วยลดปริมาณคาร์บอนและผลกระทบทางอากาศ เปลี่ยนเพื่อสิ่งแวดล้อมและชีวิตที่ดีกว่า
พี่ๆมอเตอร์ไซค์ อี วี เขาก็มีนะ ลองเข้าไปดูในเว็บสิ